มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใช้บับเบิ้ลทามเมสบับเบิ้ล วันที่3จ้า ทาเลยนะคะนางแบบสุดสวยของเรานะคะ น้องจ่าโอเค ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราตั้ง นวดเบาๆนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าของเรา นะคะ จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าให้นะคะ อันนี้ล้างพอกบำรุงไปในตัวเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ ทามเมสบับเบิ้ล โอเคทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง นะคะ แค่เอามือออกแค่นั้นมันก็เป็นฟองฟูขึ้นมานะคะเขาทำหน้าที่นะคะขจัดเซลล์ เก่าด้วยนะคะโอเคนวดต่อค่ะ นวดค่ะ ริมฝีปากค่ะ อันนี้นวดรอบ2ให้ฟองฟูขึ้นมานะคะ รอแป๊บเดียวนะคะนี่ฟองฟูรอบที่3นวดค่ะ ให้เหมือนเดิม พอได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปล้างหน้าก่อนนะโอเค มาแล้วนะคะ น้องจาไปล้างหน้ามาแล้วเดี๋ยวเราเช็ดหน้ากันเลยนี่เห็นไหม ซับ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  พอซับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะคะนี่หลังจากทำไป3วันแล้ว นะคะ อันนี้มันเป็นกระดาษมันก็จะติดหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะพอเพื่อนๆทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะโอเค โอเค มาดูกันใกล้ๆโอเค จ้าฝากไปด้วยนะคะนี่ใช้วันที่3แล้วโอเคลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ทามเมสบับเบิ้ลค่ะ
Timess Bubble ค่ะ